มีน้อยพวกพี่น้อง โอ้พี่น้องดูดิ ป๊าดงามขนาดครับ เฮ้ยยังอยู่นี่วะพี่น้องโอ้ เจอใครเจอใคร โอ้พี่น้องจึงครึ่งอยู่เลยไหม น้อง โอ้พี่น้องงามขนาดเลย โอเคครับผมนี่มือนี้ครับผลงานมือนี้ สีเหลืองสมๆครับผมโอ้ยงามขนาด สวัสดีครับผมแล้วก็จุงกะสมศักดิ์วนะครับผมมือนี้ก็เขาป่านะครับวิวงามกันนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดน้ำกันนะครับเนาะ ตามหาเห็ดละโง่ทุกคนอยากเจอแดงๆสมๆนะครับผมตามไปเบิ่งน้ำกันเนาะ ว่าสิมันบอกอีพีนี้ครับผม พี่น้อง ครับผม เออมาเจออันไข่ครับผม นี่พี่น้องอันไข่ อืมเจออันไข่ครับผม มีบ่เที่ยวเนี่ยผมมีเที่ยวใบใหม่นะพี่น้อง เฮ้ยยังอยู่นี่วะพี่น้องโอ้ ตั้งเทเลอร์อยู่เลยไหมพี่น้อง เอียงวะ โอ้ เต็มเต็มครับผมหมูนี่ อือเก็บครับสิเก็บเก็บเก็บ งามขนาดครับผม จึงครึ่งอยู่เลยไหม เสร็จตัวมือไม่ค่อยถนัดพี่น้อง โอ้พี่น้องเอ้ยพูดไง พี่น้อง โอ้พี่น้อง งามขนาดเลย โอ้ มาพี่น้องเจอไข่เป็นสองใบพี่น้อง นี่ใบหนึ่ง นี่ใบหนึ่ง โอ้นี่พี่น้อง นี่ใบหนึ่งพี่น้องอยู่นี่ นี่ โอ้งามขนาดครับผม นี่ครับ งามขนาด อุ้ยพี่น้องเอ้ยพูดไหม แม่มันเจาะพี่น้อง แม่มันเจาะเบิดดูดิ อู้พี่น้องดูดิ อู้พี่น้อง กลมๆเลย <laughs> เฮ้ยกลมๆเลยไหม นี่ครับ โอ้พี่น้องกำลังขึ้นครับนี่นี่นี่ สายก็มีพี่น้องพี่พี่พี่เออน่าขนาดพี่น้อง พี่แบบนี้ไหม เรื่องเออเฮ้อครับผมหิน ลาตัว กล่องหงายทองพี่น้อง พี่น้อง โอ้แทงเอาสำนีกับพ่อพี่น้อง อือหือ โอ้ น่าฮักน่าฮัก นี่ครับมาพ่อยแล้วครับผม สองจุ่มสองจุ่มเอาอีกแล้วครับผมนี่ นี่ครับอีกจุ่มหนึ่ง โอ้มีคักๆครับผม ลึกขนาดพี่น้อง หินก็มีหลาย เอาแค่นี้พี่น้อง วัดอันนี้ขุดเลยครับ ลึกขนาดพี่น้อง ดูออกมาแล้วครับผม นี่ นี่ครับ พี่น้องเจออีกแล้ว มีอันบานน้ำอันจุ่มก็มี นี่ครับ ก็มีบานครับสองดอกพุ่นนะ โอ้พี่น้องจัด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  อุ้ย พี่น้อง งามอยู่เด้อ พี่น้อง อืม ป้าพี่น้องเจอ เจอสีแดงครับก็สีสีส้มครับผมนี่นี่ ป้ากำลังขึ้นครับผมนี่นี่ ป้าเจอสามดอกครับผม สามดอกสี่ดอกพุ่นครับผมพี่น้องดอกหนึ่ง ทำพุ่นครับผม ไปจุดๆครับผม อือหือพี่น้องใหญ่ขนาดเลยดอกนี้งามขนาดเลย อุ้ย มีน้อยพวกพี่น้อง โอ้พี่น้องดูดิ ป๊าดงามขนาดครับผม ใส่ถุงมือบ่ค่อยถนัดพี่น้อง นี่ครับ มันอยู่ใต้ดินนี่เองนี่ แค่มีดยังไงเนาะมันซาะเอาพี่น้อง มีดน้อยโพด เออพี่น้องเอาเลยพี่น้องนี่ โอ้ยพี่น้องก็มาเร็ว พี่เนี่ย แทบตัดบ่ได้พี่น้องมันมีแต่ดินเนาะพี่พี่น้อง โอ้พี่น้องอุ้ยออกมาแล้วครับผม ตัดแบบนี้เลย อืม ตัด พี่น้องพี่น้องมาเจออีกแล้วนี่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  เอ้ยพี่น้องดูนี่แม่สีดอก พี่น้องสีดอกอุ้ย พี่น้องไม่เจอเห็ดเพาะนำพี่น้อง อันนี้เห็ดเพาะบ่นี่นี่เห็ดเพาะก็ขึ้นข้างๆไหมบ่นี่ นี่ สีดอกครับผมแม่นอันนี้อันนึงบ่อู้ห้าดอก ห้าดอกหกดอกกันหน่อยมันขึ้นพี่น้อง โอ้ ดี หกดอกเจ็ดดอกพี่หน่อยๆก็มีนี่กำลังขึ้นนี่ครับผม เฮ้ยพี่น้องงามขนาดเลย พูดไง สะอ่อนคักพี่น้อง โอ้ งามขนาดเลย โอ้พี่น้องงามขนาดเลยพี่ โอ้พี่น้องผิด นี่ครับ นี่ครับ มีแต่หินพี่น้องมีน้อยๆโพดพี่น้อง อู้ออกมาแล้วครับผม ปาดพี่น้อง อันนี้ดอกหนึง ปืดออกมาแล้วครับผม แมงเจาะคือเก่า นี่ครับ เฮ้ยออกมาแล้วครับผม เป็นไข่เป็นไข่ พี่น้องอันนี้ นี่ครับผม อ่อนๆอยู่ครับ โอ้ยงามอยู่ครับอ่อนๆอยู่นี่ เขาโอโม่ครับผม พี่น้อง ห่างสิพี่น้องห่างสิได้หลาย นี่ครับถ่ายรูปโอ้สวยงามทุกคนนี่ครับ กำลังขึ้นครับผมนี่นี่ โอ้ยอันนี้ก็อ่อน นะครับ ลม ฮะ เปล่าไม่เก่งครับ นี่ครับ ไหน ข้างบนไม่ได้ไปนะครับ งามไปนะครับผม นี่ดอกนี้พี่น้องทำเวลาคนเขามาเก็บเห็ดด้วยกัน เอออันนี้งามไปน้อง ครับผมนี่ครับเจอไข่แล้วครับผมนี่ นะครับเจอไข่แล้วนี่ครับสองอันครับผม นี่ครับ เจอไข่ครับผมเจอไข่เจอไข่ โอ้พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ป้าดพี่น้องไข่ไข่เก่งไปแล้ว นี่ครับผม ลูกลืมเลยไปเนี่ยของฝ่ามือครับผม พี่น้องเก็บไปเถอะมันไงทำนี่เก็บไปเถอะมันไงเรือ โอเคผม อุ้ยพี่น้องเอาไปแกง <laughs> พี่น้อง ต้องขออภัยหลายๆ พูนดอกนี้พี่น้องปลูกไงเลย นี่ครับผม สองดอกครับผม นี่ อันนี้ดอกนึงโอ้ยังเท่เลยครับผมอยู่ดิ นี่ โอ้พี่น้อง มีดหน่อยพบพี่น้อง มาทำไปซื้อมีดอยู่ ต้องขออภัยหลายๆ เอฟ ซี โอ้พี่น้องงามขนาดผม ใส่ถุงมือไม่ค่อยถนัดแต่ผมใส่แบบนี้ถนัดกว่า มือเปล่าๆนะถนัด คุณครับ อู้พี่น้องเอ้ย อู้ งามมันนะอันนี้พี่น้อง จุ่มๆเท่ขนาด นี่ครับผม มีดอกหนึ่งบ่นี่โอ้พี่น้อง เขาอาลาด นี่ครับ เบิ้งคือจะมีคนมาเก็บยามคืนพี่น้องเบิ้งแล้วห้อยคนเก็บอยู่ โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้องอย่างกันนั่นเลย ปาดพี่น้องคนนี้ พี่น้อง มันขึ้นกันแบบนี้เลย นี่ อุ้ยพี่น้องพอดีเลย แทบไม่ต้องตัดเลยพี่น้องอันนึงข้างบนข้างเทิงมีอันนึงพี่น้องคุณเด้อ นี่อันนี้ โอเคผม พี่น้องสีนี้งามขนาดเลย นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งอู้อย่างเท่ครับผม นี่ครับ นี่ ว้าพี่น้องเก็บเด้อ อือหือพี่น้อง สูงขลูไหม งามขนาดเลยพี่น้องเป็นไง อือหือ ครับผม นี่ครับมันมีห้อยคนคนคนเก็บพี่น้องนี่ปะ ประมาณว่ามาหากลางคืนนะตอนเช้าผมไม่มาเห็นมันมาลอย ลอยเขาตะดึงเอานะ ครับ แต่ว่าคันเท้ามามันก็พอมีอยู่ครับผม เขาตั้งใจเบิ่งตอนเช้ามันก็ออกคือเก่านี่ออกมาอีกแล้วครับผม นี่ใกล้ๆเก่าเรือเขาเรือเขา นี่ครับผมเรือเขางามขนาดนี้พี่นี่ เรือเขาพี่น้อง โอ้ยสะอ่อนครับเลยพี่น้อง อือหือ พี่น้อง แจมแจม นี่ครับผมงามขนาดเลย ตอนไปบ่เห็นแต่ตอนกลับเห็นพี่น้อง <laughs> เงินไหลเงินไหล นี่ครับ เห็นแล้วงง อีกสองสามชั่วโมงมันก็บานแล้วนะครับ เพราะมันชื้นมันได้อากาศมันได้ที่ พี่น้องเอ้ย งามขนาดเลย สีเนี่ยอู้หูอู้หูอยู่ มันเลิกพี่น้อง เอาตัวนี้ก็ดีแล้ว โอเคนี่ พี่น้อง น้อยหนึ่งพี่น้องดูดิ พี่น้อง อันนี้มาพอพี่น้อง มันมีคนมาหาเดี๋ยวผมเนี่ย ครับผมโอ้พี่น้องแตก โอ้เสียดายของเลย ครับผมนี่งามขนาดเลย โอ้สีสมเลยพี่ ป้าพี่น้อง คักขนาดเลย อือหือ มันงามขนาดครับผมดอกนี้ไหม สุดยอดเลย สีเนี่ยแป๊ดเลยโอ้สีส้มพี่น้องคือเสือไหม สีส้มสีส้มโอ้มักที่สุดเลยประกวดภาพนี้ได้งามสุดเลยวะ โอ้ พี่น้องเอ้ยงามขนาดเลย นี่ครับ พออีกสองดอกครับผม คันว่าไปแล้วไปหาเห็ดเนี่ยกว่าจะได้เห็ดแต่ละดอกเนี่ยบ่ง่ายเด้ครับเด้อ พี่น้อง มันไม่ได้มูมูครับ <laughs> ย่างจนไม่อยากสิเว้าเลย แต่มันก็เห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะพี่น้องเนาะ มีแห้งครับผมมันงามดี โอ้ดอยนี้พี่น้องสีส้ม โอ้พี่น้องเอ้ย ใส่มือเปล่าเนี่ยถนัดกว่าพี่น้องใส่ถุงมือจะเป็นจังได มันบ่ถนัดครับผม อืมหน่อยๆพี่น้อง อันนี้สีส้มครับผมบานแล้ว โอ้งามอยู่เด้ครับเก็บครับบานก็เก็บ อุ้ยพี่น้องเอ้ย เอาบานก็เอาครับผม อืม นี่ครับ ผมย่างกว่าสิพอสักสองดอกโอ้ย่างจนเมื่อยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้วางง่ายๆเด้อเก็บเห็ดเนี่ยนะ เอฟซียี่วันสนสีทก <laughs> มันเมื่อยใช่ไหมพี่น้องเอ้ย โอ้งามขนาดนี้ครับ ย่างตั้งโดนพ่อสองดอกครับผม แต่แถวนี้ทำได้ดีครับผมผมผมยางมากผมมาผู้เดียวตรงนี้ครับ เป็นตาเห็ดขึ้นหลายแต่ว่าบ่ขึ้นพี่น้อง เป็นตาขึ้นแบบเต็มที่เป็นตาเห็นมาตกใจสั่นนะ กับบ่มีครับผม นี่ครับผมพี่อยู่เนี่ยคักขนาดเลย เบิ่งเป็นตามีเห็ดหลายแต่ว่า ขึ้นมาก็บ่ค่อยมีครับผม เป็นตาเป็นตามีหลายแต่ว่าบ่มี ใครมีคือสิคักเนาะเก็บกันปุ่นแล้วผู้เดียวครับผม นี่ครับ มันในใจน้อยอยู่ โอ้ยนี่ครับ สีส้ม นี่พี่น้องงามขนาดเลย มันขึ้นซ้อนกันสิพี่น้อง นี่ ซ้อนกันเลยครับ เก็บพี่น้องบ้านก็เก็บได้ครับบัดนี้ พวกใครมีละผมเอาเต็มตะกร้าก่อน <laughs> งามขนาดครับผม น้อง นี่ครับ สีเลย มันจังได้หลาย เอฟ ซี วะ เอฟ ซี ว่ามันจังได้หลาย นี่น้องพี่น้องเนาะ อันนี้ไม่นอนหน่อยกำลังขึ้นก็มีพี่น้อง เออ ครับ เจอแต่ว่าห่างๆครับผม ดอยนี่ มาเที่ยวแรงกัน อือพี่น้อง ดอยนี้มีแต่สีส้มครับผม แม่มันเจาะครับข้างล่างเนี่ย นี่ครับ แม่มันกิน ยุงหลายหลาย โอ้พี่น้อง เอาสำนีเกา พี่น้อง ขึ้นแบบนี้เลย ข้างก้อนหินนี่ครับผม เฮ้ย ใช้ถุงมือนะไม่ค่อยถนัดแต่ว่ากันยุงได้พี่น้อง วันนี้ทำคลิปได้แย่มากพี่น้อง <laughs> แต่คลิปได้แย่ร้ายพี่น้อง โอ้ยคุณนายสะอ่อนสะอ่อนคักเลย พี่น้องดอกนี่พี่น้อง <laughs> เบ้ย เป็นละงงหน่อยพี่น้อง นี่ <laughs> นี่ครับผมสามดอกครับผม งามขนาดนี้ วันนี้สามดอก ป๊าบ นี่ครับ นี่เป็นนี่เลย นี่ดอกน้อย มันแทงลึกๆเลยพี่น้อง มันเป็นหินนะพี่น้องอยู่ที่นี่ อู้พี่น้อง เอาซ้ำอีกเอาพี่น้อง ดอกบัวใหญ่ดอก พี่น้องงามขนาดนี้ครับผม นี่ อันนี้ผมมาที่หลังเขาเลยครับมีคนมาหาไปก่อนแล้วได้นี่ หาที่หลังเขาก็พออยู่เด้ โอ้พี่น้องงามขนาดนี้ อืม นี่ครับ นี่งามขนาดพี่น้องสีนี้ มาก็เก้าขึ้นมันก็เก้าพี่น้อง หามาเก้าซุมือก็เห็นซุมือแหละ ขึ้นซุมือพี่น้อง เห็นนี่ก็ขึ้นซุมือมันก็เก้าอยู่นี่ พี่น้อง เป็นตาฮักก็ดอ พี่น้อง อู้พี่น้องงามขนาดเลย ป๊าด โอ้ยพี่น้องเอ้ยนี่ สีดอกครับผมมื้อนี้ เป็นตาฮักคือหยังนะ ป๊าดพี่น้องนี่ เป็นไง คักขนาดแล้วครับผม อืม อู้งามขนาดครับผม มีดหน่อยโพดมีแต่หินครับผมพี่น้องเก็บยาก อืมน่าฮักขนาด อย่าเพิ่งว่าด้วยครับเด้อ เอฟ ซี มีดมันหน่อยครับผม ขยายไรกับเดียวมีด อ่าพี่น้องมันคือเป็นสิ อุ้ยดูดิพี่น้อง ฝนตกฝนตก นี่ครับผมเจอแล้ว เจอแล้วครับผมเอ้ย นี่ครับนี่กำลังคล้ายๆอยู่ครับนี่ นี่พี่น้อง ป้าอันนี้ไข่ไข่ โอ้ผมมีตกใจเหมือนมีอยู่มันนี้ครับผม นี่ โอ้พี่น้องเก็บเก็บพี่น้อง อุ้ยพี่น้องเอ้ย เป็นตาคืออย่างอยู่เลย เปิดตา <laughs> มันเปิดตา อือมันจุ่มๆอยู่พี่น้อง อย่างคักเลยครับผม โอ้พี่น้อง มาเจอกันบานครับพี่น้อง บานเป็นไงเลยบานไม่เศร้านะมันนี่ พี่น้องหักมาพอดีเลย เออใส่นี่เลยแหละ แต่เจออันตูมพี่น้องนึงโอ้ฟุกลิ้นใกล้ๆกันนะครับผม นี่นี่นี่ มันอยู่ยังไงนี่ โอ้แมวมันเจาะครับผม แมวมันเจาะเนาะ โอเค นี่ครับไข่ไก่ นี่ คนมาก่อนก็บ่เห็นเลยครับนี่คนมาล้างเขาดีนะครับนี่ มาล้างเขาก็ได้เก็บลายอยู่เลยมีลายอยู่ คนมาก่อนก็ย่างไปเรื่อยๆเนาะบ่ได้เบิ่งครับผม โอเคครับผมนี่มื้อนี้ครับผลงานมื้อนี้ สีเหลืองสมๆครับผมโอ้ยงามขนาด เป็นตาฮักพี่น้อง แต่ก็บ่ได้หลายไปหลายอยู่เลยพี่น้อง เกือบเกือบเต็มกระตาแล้วว่าแต่ว่าก็ได้หลายอยู่ครับบ่มาบ่น้อยเด้อครับนี่ ครับผมนี่ เนาะ จะไปหามองได้อีกเนาะให้มันเต็มกระตานี่เนาะ <laughs> อุ้ยสีนี่จับจ้าเลยพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลย มาขนาดเลยสีนี่ โอเคครับนี่กับบรรยากาศเนาะมองเก็บเห็ด แต่ว่าไปข้างในมันก็มีอีกครับพี่น้องยังไปเลยมันแต่ว่ามันไกลเนี่ยแต่ว่าย่างไปได้อยู่ แต่ว่ายังไปเก็บอีกได้อยู่ข้างในแต่ว่า แต่ว่าพอไปแล้วพี่น้อง คือมันมันเมื่อย มันมันย่างยากพี่น้องมันเป็นหินแบบนี้เนาะมันย่างแบบ ย่างย่างย่างปวดขาไปหน่อยหินอย่างสีลายนี่นี่แบบเนี้ย เอาย่างมาโบน อยู่พูดพี่น้อง นี่ครับอยู่นะครับ พอเสร็จลงแล้วครับผมเอาแค่นี้แหละมือนี้เนาะแต่ว่าเมื่อแล้วก็หลายด้วยครับนี่ เมื่อแล้วเกือบสองกิโลแล้วมัน ประมาณประมาณกิโลเกือบสองกิโลได้อยู่ครับไอ้เห็ดในในกระตานี่ นะครับ โอเคครับผมมือนี้ก็ได้ สำนี้ครับผม สีเหลืองสมๆครับผมคือเสืออะไรเข้ากันเป็นยังมือนี้เนาะก็ได้หลายอยู่ประมาณสองกิโลได้อยู่ประมาณสองกิโลได้อยู่ครับผม โอเคครับผมจะได้ก็ฝากขอบคุณอะไรนะครับที่เข้ามาชมและ กดไลค์และกด subscribe ให้ครับผมขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าเนาะสำหรับกำลังใจดีๆครับผม มื้อนี้ก็เอาซะเมียพี่น้องว่าสิย่างไปไกลๆก็ถามว่าไปเก็บอีกได้บ่ไปข้างในพุ่นมันได้ครับพี่น้องไปอีกก็ได้แต่อยู่แต่ว่าบ่อยากขึ้นไปเมื่อแล้วพี่น้อง อันนี้ก็สายซัวแล้วพี่น้องหิวข้าวเนาะโอเคกลับบ้านก็ได้พี่น้องเด้อสั่นก็ฝากให้กำลังใจด้วยครับเด้อ สุขที่ขึ้นสมหวังจงเป็นตะของสุขคนตลอดไปด้วยครับเด้อครับสวัสดีครับผม